สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้ผมจากแผนก Structured Product ครับจะมานำเสนอ Product ที่ชื่อว่า KIKO นะครับ KIKO คือย่อมาจาก Knock In Knock Out ของ Structure Note นะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือลงทุนระยะสั้นรับดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ มาดูกันว่า Product นี้คืออะไรนะครับ จุดเด่นของ KIKO เนี่ยถ้านักลงทุนเนี่ยต้อง ลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง 1 ล้านบาทนะครับ โดยมีระยะการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ระยะระหว่าง 3-6 เดือนนะครับ แล้วผลตอบแทนของ KIKO เนี่ยจะสูงกว่าเงินฝาก หรือตราสารหนี้ทั่วไป โดยดอกเบี้ยของก่อนหักภาษีนะที่จ่ายของ KIKO อยู่ระหว่าง 6-10%ต่อปีนะครับ แล้วก็ถ้านักลงทุนเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยรายเดือน ระหว่างอายุตราสารเนี่ยทุกเดือนนะครับผม หุ้นอ้างอิงที่ใช้ KIKO นะครับเป็นหุ้นอ้างอิงขนาดใหญ่ใน SET 50 ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีเป็นที่ยอมรับนะครับ KIKO เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการมีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากทั่วไป หรือหุ้นกู้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เหมาะกับท่านนักลงทุนที่ต้องการรับดอกเบี้ยทุกๆเดือน เหมาะกับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงในการขาดทุนเงินต้นได้หากราคาหุ้นอ้างอิงปรับลดลงมากกว่ากรอบราคาที่ตกลงกันไว้ณวันสิ้นสุดสัญญานะครับ นักลงทุนที่คาดการณ์ว่าตลาดจะเป็นแบบ sideway และมี upside ที่จำกัดที่อยู่ในกรอบลบ20 ถึง 3%ของราคาปัจจุบันครับ ผู้ที่ลงทุนเนี่ยต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับ ตามเกณฑ์ High Net Worth เนื่องจาก KIKO เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความซับซ้อน จึงไม่สามารถซื้อเหมือนหุ้นทั่วไปได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า KIKO เนี่ยทำยังไง โดยผมจะใช้ตัวอย่างเป็นหุ้นสวัสด์นะครับ ราคาปัจจุบันก็คือ 55 บาท ราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ 55 บาทนะครับ Knockout price เนี่ย ที่ 102%ก็คือราคา 56.10 บาทครับ Knock in price นะครับ 85%อยู่ที่ 46.75 บาทนะครับ จำนวนหลักทรัพย์อ้างอิงที่ส่งมอบก็คือ 181,600 หุ้นนะครับ หุ้นนี้นะครับคิดมาจากถ้านักลงทุนเนี่ยลงทุนที่ 10 ล้านบาท เอา 55 หารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 181,600 หุ้นจำนวนหุ้นเนี่ยจะได้ไม่เต็มเพราะว่าจะมีเงินส่วนต่างเพื่อชำระราคานะครับ อายุตราสารก็คือ 6 เดือนนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยที่ตกลงกันไว้ได้ที่ 8.44%ต่อปีนะครับ รับทุกเดือน มาดูกันดีกว่าครับ เคสที่ 1 นะครับ KIKO เกิด Knockout Event ในงวดที่ 1 ดูตามกราฟนะครับ ราคาใช้สิทธิ์ที่ตกลงไว้คือ 55 บาท ผมอยากให้ท่านนักลงทุนหรือผู้แนะนำการลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าสมมติมีการทำสัญญา KIKO แล้วเนี่ย ทางแผนกผมเนี่ยก็จะส่งใบ quotation ก็จะมี observation date ให้นักลงทุนและผู้แนะนำการลงทุนนะครับ ต้องจดในปฏิทินนะครับว่า observation date คือวันที่เท่าไหร่ เพื่อจะดูกันว่าราคาหุ้นอ้างอิงของเรานั้นน่ะในวัน observation date เนี่ย เกิด knock out หรือ knock in event หรือเปล่า อย่างในกรณีที่1เนี่ยครับ ท่านนักลงทุนซื้อมาทำสัญญา 1 เดือนปุ๊บ ราคาสูงกว่าราคา knock out price ที่ 56.10 บาทนะครับ ก็ทำให้เกิด Knockout Event นักลงทุนจะได้รับเงินต้น 100% และได้ดอกเบี้ยจน งวดที่เกิดขึ้น Knockout ก็คืองวดที่ 1 ครับ ตามตัวอย่างก็คือ 10 ล้านบาทบวก 10 ล้าน คูณดอกเบี้ยคือ 8.44% คูณ 1 เดือนก็คือ 31 หาร 365 ในงวดที่ 1 เลยก็คือ 10 ล้านกับอีก 70,000 กว่าบาท เพราะว่าเกิด Knockout Event ในงวดที่ 1 นะครับ ในเคสที่ 2 นะครับ ไม่เกิด Knockout Event แล้วก็ไม่เกิด Knock In Event นะครับ ก็คือราคาหุ้นอ้างอิงเนี่ยอยู่ในกรอบระหว่าง Knockout และ Knock In นะครับ ไม่ขึ้นไปสูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับ อย่างที่เห็นในกราฟเนี่ย Observation Date ก็จะเป็นตัวรูปดาวสีแดงนะครับ แต่ราคาหุ้นเนี่ยมีการเกิดขึ้นสูงกว่า Knockout และ Knock In Event แต่วัน Observation Date เนี่ย ราคาหุ้นยังอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อครบ 6 เดือนเนี่ยลูกค้าก็จะได้เงินต้น 10 ล้านบาทกลับคืนไปนะครับ บวกกับดอกเบี้ยก็คือ 10 ล้านบาทคูณ 8.44 คูณ 180 หาร 315 ก็คือประมาณ 6 เดือนเนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ในกรณีที่ไม่เกิด Knockout และ Knock In Event นะครับ มาดูกรณีที่ 3 นะครับ ไม่เกิด Knockout Event นะครับ แต่เกิด Knock In Event และราคาปิดของหุ้นวัน Valuation Date ก็คือราคาสุดท้ายในงวดที่ 6 เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับราคาใช้สิทธิ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ย ราคาอยู่ในกรอบหมดเลยนะครับตาม observation date แต่ในงวดที่ 5 เนี่ยเกิด knock in event ก็คือราคาต่ำกว่า 46.75 นะครับราคาลดลงมา แต่พอในงวดสุดท้ายถ้านักลงทุนก็จะเห็นว่าเนี่ยราคามันสูงขึ้นกว่าราคาใช้สิทธิ์ก็คืออยู่ที่ประมาณ 56 บาท ซึ่งเหนือกว่า 55 บาทนะครับ ก็ทำให้ในการตามปิดสัญญา ตอนงวดสุดท้ายเนี่ยท่านนักลงทุนได้เงินต้นครบจำนวนก็คือ 10 ล้านบาท บวกดอกเบี้ย 6 เดือนก็คือ 10 ล้านคูณ 8.44 คูณ 180 หาร 365 ก็คือ 10 ล้าน4แสนกว่าบาทเหมือนเดิม ไม่ได้เป็นหุ้นกลับไปนะครับผม เพราะว่าราคาสุดท้ายของ observation date เนี่ย ขึ้นสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์ ต่อมาในเคสสุดท้ายนะครับ ไม่เกิด knockout event นะครับ แต่เกิด knock in event และราคาปิดของหุ้นเนี่ยต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์นะครับ ถ้าดูจากตามกราฟเนี่ยราคา ของหุ้นอ้างอิงเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆทุก observation date นะครับ และในงวดที่ 5 เนี่ยเกิด knock in event ต่อมาถ้าเรารอลุ้นว่างวดที่ 6 เนี่ยราคามันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่า แต่พอดีว่าไม่กลับขึ้นไป ราคาก็ยังต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นในงวดสุดท้ายเนี่ยตามที่ตกลงกันไว้ท่านนักลงทุนเนี่ยก็จะได้หุ้นกลับไปนะครับ ก็คือ 181,600 หุ้นตามที่ตามสัญญานะครับ บวกกับดอกเบี้ยก็คือ 416,200 กว่าบาทเนี่ยนะครับ แล้วก็เงินสดส่วนต่างประมาณ 500 กว่าบาท เพราะว่า ราคาเนี่ยต่ำกว่าราคากรอบที่ตกลงกันไว้นะครับ ต่อมา สรุปหลักเกณฑ์การไถ่ถอนและผลตอบแทนนะครับ กรณีที่1ราคาหุ้นอิงปรับสูงกว่า Knock Out นะครับ ก่อนวันครบกำหนดนักลงทุนเนี่ยก็ได้รับดอกเบี้ยทุกเดือนจนกระทั่งถึงเดือนที่เกิด Knock Out นะครับ เงินต้นเนี่ยท่านนักลงทุนได้ ครบตามจำนวนนะครับ และจะถือว่าสัญญาของ KIKO เนี่ยได้ถูกไถ่ถอนก่อนกำหนดครบอายุนะครับ ในกรณีที่ 2 ไม่เกิดเหตุการณ์ Knock In และ Knock Out นะครับ จนกระทั่งครบกำหนดอายุ 6 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยได้รับดอกเบี้ยทุกเดือนตลอดระยะเวลา 6 เดือน และเงินต้นเนี่ยก็ได้รับเงินต้นเต็มครบจำนวนเมื่อถึงครบกำหนดอายุนะครับ ในกรณีที่3เนี่ยไม่เกิด Knock Out Event แต่ราคาหุ้นอ้างอิงเนี่ยปรับลดลงจนเกิด Knock In นะครับ และในวันครบกำหนดหลักทรัพย์เนี่ยราคาปิดอ้างอิงเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับราคาใช้สิทธิ์นะครับทำให้ ท่านนักลงทุนเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ย ครบทุกเดือน 6 เดือนนะครับ และเงินต้นเนี่ยก็จะได้ครบเต็มจำนวนเมื่อครบกำหนดอายุ เพราะราคาเนี่ย ราคาปิดของหุ้นอ้างอิงในวันปิดสัญญาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับราคาใช้สิทธิ์ และในกรณีที่ 4 นะครับ ไม่เกิดการ Knock Out Event และหุ้นอ้างอิงเนี่ยปรับลดลงจนเกิด Knock In Event ก่อนครบกำหนดอายุ และในวันครบกำหนดอายุหลักทรัพย์นะครับของการปิดหุ้นอ้างอิงเนี่ย ราคาก็ยังต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์นะครับ ทำให้ลูกค้าหรือนักลงทุนเนี่ยได้รับดอกเบี้ยทุกเดือน 6 เดือนนะครับในเวลา 6 เดือน แต่เงินต้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ได้รับหุ้นตามจำนวนที่จะส่งมอบของต้นทุนเท่ากับราคาใช้สิทธิ์นะครับ และเงินสดส่วนต่างเพื่อชำระนะครับถ้ามีนะครับ ถ้านักลงทุนต้องการจะจองซื้อนะครับ เอกสารที่จะจองซื้อเนี่ยมีใบจองในการจองซื้อครั้งแรกนะครับ มีใบจองซื้อหุ้นกู้ที่มีเงินแฝงกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ เอกสารลงนามรับทราบความเสี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนและความเสี่ยงสูง เอกสารยอมรับการเงื่อนไขการซื้อหุ้นกู้ที่มีเงินแฝง แบบฟอร์มการประเมินความรู้ความสามารถในการลงทุน แล้วก็เอกสารรับรองการเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับ และถ้าในการจองซื้อครั้งต่อไปนะครับ ก็คือเอกสารใบจองซื้อหุ้นกู้ที่เป็นพันแฝงกับสำเนาบัตรประชาชนครับ เอกสารลงนามรับทราบความเสี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนและความเสี่ยงสูง เอกสารยอมรับเงื่อนไขเกี่ยวกับการซื้อหุ้นกู้ที่มีเงินแฝงนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารทั้งหมดเนี่ยได้ที่ MS Globlex นะครับผม หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถติดต่อ ผู้แนะนำการลงทุนของท่าน หรือโทรศัพท์มาที่บริษัทหลักทรัพย์ Globlex เบอร์ 026725999 ขอบคุณมากครับ